สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู ยูทูป ออนมณีจันทร์นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุนในเดือนพฤศจิกายน เราจะใช้ไพ่ชุดนี้ดูให้นะคะ เป็นไพ่ทาโร่วงกลม Circle Tarot เอ่อคลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายน คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายน จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ตัดเวลาตั้งแต่ สิบหก มิถุนาจนถึง สิบห้า กรกฎาคมนะคะ คลิปนี้ก็ใช้ดูได้ทั้งราศีเมถุนกับลัคนาเมถุนสำหรับท่านที่ต้องการดูดวง สิบสอง ราศีในเดือนตุลาคม ให้กดดูที่ใต้คลิปนะคะ ให้กดไปดู เอ๋จะเอาข้อมูลอะใส่ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ก็จะเป็น playlist สิบสอง ราศีในเดือนกันยาตุลานะคะ อยู่ใต้คลิป ก็ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูก็ให้ แอดไลน์มานะคะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงแบบเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู เฉพาะแบบมีค่าครูเท่านั้นนะคะ ก็มาเริ่มดูกันเลยนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย เป็นจังหวะที่ชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุนเนี่ย จะต้องชดใช้กรรมเก่านะ เป็นเวลาของการชดใช้กรรมเก่า มีดวงค่อนข้างสูงมากในเกี่ยวกับเรื่องการย้ายที่อยู่ ในเดือน ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ท่านมีเกณฑ์เกี่ยวกับการโยกย้ายที่อยู่อาศัย จะมีการย้ายที่อยู่อาศัยเป็นช่วงเวลาที่จะมีการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่เกิดขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่เกิดขึ้น จะมีการย้ายที่อยู่อาศัย สำหรับคนแต่งงานแล้วมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ ยังไม่ควร ท่านยังไม่ควรใช้เงินฟุ่มเฟือย ท่านไม่ควรใช้เงิน ฟุ่มเฟือยในช่วงเดือนพฤศจิกายน มีดวงที่จะได้ไปงานศพ ของเพื่อน ท่านมีดวงที่จะได้ไปงานศพของเพื่อนในเดือนพฤศจิกายนนะ มีเกณฑ์ได้ไปงานศพของเพื่อนของฝูง ในเดือนพฤศจิกายน ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ จะเป็นปัญหาหนักๆในเรื่องการเงินแล้วก็ความรัก ดวงความรัก ดวงความรัก ดวงความรักของท่านในเดือน ดวงความรักของตัวท่านในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ถือว่าไม่ ไม่โอเค ไม่สมหวัง มันจะมีปัญหาหลายๆอย่าง เข้ามา อาจจะมีเรื่องผิดใจ เท่าที่ เอดูจากในไพ่นะ ชาวราศีเมถุนน่ะจะมีปัญหารักสามเศร้า ในบางคนเนี่ยจะมีการยื้อแย่งของรักกับคนอื่น คือแย่งคู่แย่งอะไรกันน่ะ เป็นในลักษณะเหมือน ทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องการแย่งคู่ การแย่งผู้ชายกัน การแย่งผู้ การแย่งผู้ชาย การแย่งผู้หญิงกัน ในด้านการงานเนี่ย คนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกขายสมุนไพร ขายยาเนี่ย จะได้เงินดีมาก ชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุนเนี่ย จะมีดวงเกี่ยวกับเรื่องความรักต่างวัยนะ แล้วก็ท่านที่แต่งงานแล้วอ่ะ มีเกณฑ์เนี่ย มีเกณฑ์ได้บุตร มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ จะมีปัญหาทางด้านการเงินเข้ามานะ เดือนพฤศจิกายนเนี่ยมีเกณฑ์ที่ จะต้องเสียเงินค่านู่นค่านี่เยอะเลย มีดวงที่จะต้องเสียเงินเข้ามา แต่ท่านสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้ ด้วยความที่ว่าท่านจะได้รับความช่วยเหลือจาก ญาติผู้ใหญ่ การเงินของท่านนะคะ จะหาได้มาก การเงินของท่านเนี่ยจะหาได้มาก แต่มีเรื่องที่ก็จะต้องใช้จ่ายไปมาก เอ่อ ในด้านความรักเนี่ยมันเหมือนกับว่า มันมีความแตกต่างในเรื่องความรักอะ เป็น มันเป็นในเชิงว่า เป็นรักต่างวัยด้วย แล้วก็เป็นรักต่างฐานะกันน่ะ เป็นปัญหาที่เกิดขึ้น เป็นปัญหาของความแตกต่างกันระหว่างคุณกับคนที่คุณชอบ คุณอาจจะไปชอบคนที่เขาไม่เหมาะสมกับตัวเอง คุณอาจจะไปชอบคนที่เขาไม่เหมาะสมกับตัวเอง จนทำให้มันมีปัญหาหลาย ๆ อย่างเข้ามา อาจจะมีปัญหาบานปลาย มีปัญหาหลาย ๆ อย่างเข้ามา ซึ่งส่วนหนึ่งอ่ะ มันก็เป็นปัญหาที่เกิดจากการที่ว่า เอ่อ เป็นปัญหารักต่างวัยด้วย เป็นปัญหาความไม่เหมาะสมด้วย หรือเพศตรงข้ามเนี่ย เขาอาจจะไม่ถูกใจคุณสักเท่าไหร่ คือคุณน่ะอาจจะชอบผู้ชายผอมๆ ขาวๆ สูงๆ อะไรแบบเนี้ย คุณอาจจะตั้ง คุณอาจจะตั้งสเปคในเรื่องความรักไว้มากจนเกินไปอ่ะ คุณอาจจะตั้งสเปคในด้านความรักไว้มากจนเกินไปนะ ชาวราศีเมถุนมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการโยกย้ายที่อยู่การเดินทางไกลนะ ในเดือน ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะคะ สำหรับท่านที่ มีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วอ่ะหรือแบบคบหาแฟนมานานอ่ะอาจจะมีการเจรจาเกี่ยวกับเรื่องการแต่งงานเกิดขึ้นได้ ไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าเมื่อมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นเนี่ยท่านอาจจะต้องใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหาบางอย่างเมื่อประตูบานหนึ่งปิดนะไพ่ใบนี้มันหมายความว่าเมื่อประตูบานหนึ่งปิดเนี่ยมันจะมีประตูบานหนึ่งอ่ะเปิด ส่วนไพ่ใบนี้หมายถึงเป็นจังหวะที่ว่าท่านน่ะดวงตก ไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าถ้าคุณน่ะมีศรัทธา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยเหลือ คุณจะต้องมีศรัทธาคุณจะต้องมีศรัทธาที่แท้จริงอ่ะ คุณจะต้องมีศรัทธาที่แท้จริงเท่านั้นอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงจะยื่นมือเข้ามา ช่วยเหลือได้ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตรักครั้งใหม่ของคุณอ่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ความรักครั้งใหม่ของคุณ แต่ในในความรู้สึกเอนะเอคิดว่า เออ ในสายตาของเพศตรงข้ามในสายตาของเพศตรงข้ามนั้นนะเนี่ยในสายตาของเพศตรงข้ามนั้นเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นคนแปลกๆคุณเป็นคนแปลกๆเป็นคนที่นิสัยแปลกๆเป็นคนสันโดษ ในสายตาของเพศตรงข้ามที่เขามองคุณมาเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นคนแปลกๆนะ เป็นคนโลกส่วนตัวสูงเป็นคนแปลกๆเป็นคนที่สนใจในอารยธรรมคุณเป็นคนที่สนใจในประวัติศาสตร์อารยธรรมโบราณคุณเป็นคนแปลกๆคุณเป็นคนที่ชอบจมปักอยู่กับความรักอันผิดหวัง แต่คุณมีบางอย่างที่เพศตรงข้ามเขาสนใจนั่นก็คือว่าคุณเป็นคนที่มีไอเดียสร้างสรรค์เวลาคุณเวลาคุณเอ่อสมาธิเวลาคุณสมาธิดีๆเวลาคุณไม่เครียดเนี่ยคุณเป็นคนที่มีไอเดียสร้างสรรค์เป็นคนที่แบบมีจินตนาการมีไอเดียสร้างสรรค์คุณมีเกณฑ์ที่จะย้ายที่อยู่เกิดขึ้น ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆและเริ่มจะมีความสุขมากขึ้นจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆบางอย่างเกิดขึ้นแล้วคุณก็จะมีความสุข เพิ่มขึ้นนะคะ มีเกณฑ์จะได้ไปงานศพของเพื่อน ได้ไปงานศพของคนรู้จักนะ เอ๋มองว่ามันจะเกี่ยวกับงานศพนะ ชีวิตของคุณน่ะ ณ เวลาเนี้ยมันเหมือนมืดแปดด้าน เหมือนคนตาบอดเดินบนเสา มันเหมือนกับว่าคุณน่ะมีปัญหาหลายๆอย่าง คือตัวคุณน่ะมีปัญหาหลายๆอย่างที่คุณเนี่ยสับสนว้าวุ่นใจไม่รู้จะแก้ไขยังไง มันสับสนมันว้าวุ่น คุณมีปัญหาเกี่ยวกับรักสามเศร้านะ มีการยื้อแย่ง มีการยื้อแย่งของรักกับคนอื่น หรือคุณน่ะ อาจจะไปชอบตัวคุณนะ อาจจะไปชอบคนที่เขามีเจ้าของแล้วก็ได้ให้ระวังถูกคนใกล้ชิดเอาเปรียบทางด้านการเงินนะ ให้ระวังถูกลูกน้อง ถูกลูกน้องเนี่ยอมตัง ถูกลูกน้องโกง ถูกลูกน้องอมเงินน่ะ อืม จะมีปัญหาถูกโกงเงินน่ะ ถูกลูกจ้างโกงเงิน สำหรับท่านที่เป็นข้าราชการ จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สำหรับท่านที่เป็นข้าราชการนะ จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่นอน ถ้าแต่งงานแล้วนะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วอ่ะ มีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะ อันนี้จะได้ลูกชายนะ แล้วก็เป็นช่วงที่ว่าคุณอ่ะจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคอ่ะ เป็นการฟันฝ่าอุปสรรคนะ สำหรับท่านที่เป็นแม่ค้า ท่านที่ทำการค้า ท่านที่เป็นเซลล์ เป็นแม่ค้าเนี่ย การเงินของท่านก็จะค่อยๆเริ่มดีขึ้นน่ะ การเงินน่ะมันจะเริ่มเริ่มดีขึ้นนะ แต่ไม่ถึงกับดีมากอ่ะในฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง ในฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงอ่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีในหลายๆอย่าง ท่านจะค้นพบวิธีการแก้ปัญหา งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ การขายของส่งออกนำเข้า การทำธุรกิจ การขายของส่งออกนำเข้าเนี่ย ถือว่าจะประสบความสำเร็จอย่างดีทีเดียวชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุนเนี่ย ท่านจะมีปัญหาทางด้านกฎหมาย จะมีเรื่องทางกฎหมายเข้ามานะ คุณสามารถหลีกเลี่ยงปัญหาต่างๆได้หากไม่ทำผิดกฎหมาย ในด้านการทำธุรกิจเนี่ย การเจรจาเนี่ยจะสำเร็จแต่ล่าช้า ในด้านความรักเนี่ย คือคุณน่ะยังไม่เจอคนที่ใช่ หรือบางครั้งเนี่ยคุณก็ลุ่มหลงเพศตรงข้ามมากจนเกินไป สำหรับธุรกิจการงานของคุณเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นแบบช้าๆ ท่านที่ทำธุรกิจจากกับกับคนต่างชาติเนี่ยจะประสบความสำเร็จ ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยท่านจะต้องระวังเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วย สุขภาพร่างกายการเจ็บไข้ได้ป่วยที่มันจะเกิดขึ้น คำแนะนำนะคะ เอ่อในเดือนพฤศจิกายนเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่ว่าคุณน่ะจะยังไม่เหมาะยังไม่เหมาะสมที่จะคบหาใครจริงจังเป็นแฟน ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยยังไม่ใช่ช่วงที่เหมาะที่คุณจะเริ่มคบหาใครเป็นแฟนแบบจริงจัง เพราะคุณจะไม่พบคนที่เหมาะสมที่จะเป็นแฟนด้วยในช่วงนี้ ให้รอคอยด้วยความอดทน ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยท่านควรจะใช้เงินอย่างประหยัดและควรเริ่มสะสมเงินทอง ควรประหยัดควรเก็บเงินได้แล้ว ไม่ว่าคุณจะพยายามเท่าไหร่นะ ดวงความรักของคุณในช่วงเดือนพฤศจิกาไม่ดีสำหรับท่านที่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วสำหรับท่านที่คบกับแฟนมาแล้วหนึ่งปีสองปีเนี่ยมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้ลูกชาย มีเกณฑ์แต่งงาน สำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยมีเกณฑ์แต่งงาน มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้ลูกชาย แต่สำหรับสาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยดวงความรักยังไม่ดี ควรจะ เอ่ออยู่เฉยๆหรือรอต่อไปก่อนนะคะ ธุรกิจของท่านก็ยังดำเนินไปได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็เพศตรงข้ามที่เข้ามาพัวพันกับท่านเนี่ยจะเป็นในลักษณะเจ้าชู้เปลี่ยนใจบ่อยโลเลง่ายอะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะคะ